วันนี้ก็มีพัสดุของพี่ปาริชาตินะครับ ส่งมาให้แพนเค้กเราเอาให้นางกัน แพนเค้ก ยูฮู อะไรนะคะ เรามาหาแล้ว อาร์มเองไงจำไม่ได้เหรอ เร็วๆเราจะเติมโทรศัพท์ให้ เราจะเติมโทรศัพท์ให้ เร็วรีบลงมา เร็วๆเอาเติมไม่ได้ต้องสมัครเน็ตอีก โอ้ยแต่งตัวสวยจังเลย นี่เอาของมาให้ด้วย
อืม
นี่เอามาเปิดดูอ่ะมีอะไร เอามาเปิดกันดูแล้วก่อนเร็วเอาเก็บโทรศัพท์ก่อนเน็ตหมดใช่ไหม
อือหือ
โอเคเดี๋ยวเราเติมให้ เปิดดูก่อนอ่ะ วางไว้เอาเปิดดู นั่ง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 นั่นแหละนั่งอะไรก็จะนั่งไป อ่ะนั่งขัดมาด้วยอ่ะ นั่งเปิดดูอะไรเอ่ยอุ้ยอะไรเอ่ยเป็นครีมเซรั่มเหรอ
อืม กินบ้าง
เซรั่มแล้วก็อะไรอีก
โกโก้
โอ้โกโก้เอาไปชงกินกับแม่นะให้พ่อกินด้วยนะคะ อะไรอีกโอ้โหนี่มีสบู่ด้วย
โก
สบู่ไว้ทำจะได้หน้าเนียนๆสวยอยู่แล้วค่ะแล้วนี้อะไรเอ่ยดูนี่ดู
หน้าก็ต้องสวย อืมอืม
อะไรเอ่ยดูอะไรเอ่ยแกะออกอะไรเอ่ย
กูแกะได้ไหมเนี่ย
โอเคได้อยู่แล้ว โอ้ย อะไรเอ่ยโอ้ลิปสติกอะไรเอ่ย
เอ้าร่วง
น้ำยาทาเล็บเปล่า โอ้ยาทาเล็บนะครับแล้วเปิดอะไรอยู่ข้างในคะ เปิดดูก่อนอะไรอยู่ข้างใน โอ
อืม้
สวยจังเลยเดี๋ยวไว้แต่งสวยๆกับเรานะ
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวปิดไว้เดี๋ยวไว้แต่งหน้าสวยๆกับเรานะคะโอเคไหม
เกินไปเลยแหละ
โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนไปเที่ยวเราต้องแต่งหน้าสวยๆนะคะ
อือฮึ
แล้วมีอะไรอีกมีแมสอุ้ยมีอะไรอีก เดี๋ยวเราอ่านดูก่อนอะไรมีตังค์ด้วย
อุ้ยอุ้ย
เอาไว้เติมเงินให้แพนเค้กด้วยโอ้ยพอดีเลยครับเน็ตนางหมดเดี๋ยวจะเติมพอดีนี่เราจะเอาเติมให้นางเธอ
พูดถึงจะเติมเลย
เติมเลยเดี๋ยวเราเติมเลยเดี๋ยว
อันนี้เก็บไว้ไหม
อันนี้ไม่อันนี้เก็บไม่ได้เราจะไปเติมนี่เธอ
อันเนี้ย
ไม่เราจะไปเติมเงินให้เธอไง
อันนี้เติมให้ใคร
อันนี้เก็บไว้ของ
นี่
FC
เออเติม
จะได้มีเน็ตโทรหาเธอ
เติมเองเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปเติมก่อน
ว่าเติมหน่อยไหม
เติมเลยเติมเลย
คุณมันจะร้อนนะวะ
ร้อนเนี่ย เดี๋ยวขอบคุณปาริชาติก่อนเร็ว
ไปละ
ขอบคุณปาริชาติก่อนขอบคุณปาริชาติก่อน
ขอบคุณนะไม่ชา
ขอให้อะไรคะ
ขอให้รวยๆตลอดไป
โอเคค่ะ
ไม่ต้องใส่กล่องแล้ว
โอเคไม่ต้องใส่กล่องเอาไปเก็บในบ้านเดี๋ยวเราเติมเน็ตให้เธอนะเธอจะได้วิดีโอคอลหาเราโอเคไหมคะ
ไม่ต้องเอานี่แล้ว
เดี๋ยวแล้วตอนเย็นเดี๋ยวเราย่างหมูให้กินนะ
อือฮึ
โอเคไหม
ย่างบ้านใครอ่ะ
บ้านฟาง
ไปแกะ
ไปว่าไปบ้านฟางไงโอเคไหม
ไปทำไม
ก็ไปบ้านฟางไงบ๊ายบายปาริชาติก่อนเร็ว
ย่างเองก็ได้ทำเอง
ปาริชาติเดี๋ยวเราให้เธอทำย่างหมูเนาะ
บ้านแก
โอเคโอเคบ้านฟางบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย FC ก่อน
บ๊ายบายอืม
บ๊ายบายส่งจุ๊บด้วย เดี๋ยวเรา